ก็
ใส่ขอเสียงผู้สาวสุรินทร์แห้งๆนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็
ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่
ลูกค้านะครับมาอัปเดตครับเป็นตู้
แห้งใดแห้งอีกครับพี่น้อง
18 นิ้ว
ฝั่งซ้ายด้วยครับผม
เทอร์โบ 75 นะครับผมเป็นดอกไว้ 5 นิ้ว 1,500 วัตต์นะครับ
ทักทายผู้เป็นตาหักสุพรรณเด้อทักทายผู้บ่าวเฮาสุพรรณครับผม
ก็ตัวนี้
ฝั่งขวา
นะครับก็เป็น power amp 4 channel จากค่าย เทคซาวด์ นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นมาลานี่ นะครับ260นะครับที่นะครับผม ก็เป็น mix นะครับ4ช่องนะครับ เสียบไม้ได้2ตัวนะครับ ตัวนี้ นะครับผมก็เนื่องจาก power ตัวนี้นะครับผมลูกค้าเอามาเคลมนะครับตัวนี้ก็คือจิ้งจกเข้าไปในเครื่องนะครับผมทำให้ บอร์ดช็อตนะครับผมตัวนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ป้อนยาให้2เม็ดครับกลับมา สภาพเดิมนะครับผมกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ ลองมาฟัง น้ำเสียงเบสกันดูครับผมตัวนี้นะครับเป็น18นิ้วไว้5นะครับ
ศาสตร์นี้บ่ได้ครับ ศาสนา สั่งบุญร่วมท่านกันไหมครับ ได้ซ้อมเบิ่งผู้สาวผูกแขนป้อนไข่ก็เอาครับ ขึ้นปอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานปนางไอ อายก็ได้ชายาผา แดง ให้บ้านป่าหมอสมเป็นสินสมตอนอ่อนชี อายแต่งเพิ่นอยากเห็นเฮาหาเขา แพงเบิ่งแยงกันฮอดบางปัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานแล้ววันเวลา เฮ็ดให้ฮักเขาห่างฟ้า โชคชะตา พัดพาจากกัน เอาว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าปากวันจนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจับยอง เฮ็ดใจ เมื่อบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหา เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นได้ย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบอกให้ลมคือน้องหางใหญ่ อีกจักซาผาแดงนางไอ สิหากันไปบ่ไหวสายแน่